สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามค่ำนะคะ แม่เหมียวก็มารดน้ำกรีนโอ๊ค สลัดกรีนโอ๊คของเรานะคะ อ่าแล้ว ช่วงนี้ก็ฝนตกแต่ว่าเราก็ต้องรดน้ำเหมือนเดิมนะคะ เรามาทำการรดน้ำแล้วก็ชมความสวยงามของ ต้นสลัดนะคะ อันนี้สลัดตัวนี้แม่เหมียวเอ่อ เด็ดออกไปกินแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็แตกยอดออกมาใหม่นะคะ แตกยอดออกมาใหม่แม่เหมียวก็เลยปล่อยให้เขา อาอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นนั้นห่อสวยมากเลยค่ะทุกคน ต้นนี้ก็เด็ดออกไปแล้วนะคะ ต้นนั้นห่อสวยสวย นี่ค่ะห่อสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สองที่แม่เหมียวเอามาปลูกนะคะ เป็นรุ่นที่สองเรายังไม่เก็บค่ะ ยังไม่เก็บนะ อันนี้ผักเราก็ยังเหลือค่ะ นี่จะเป็นสะระแหน่นะคะ โหระพาฝั่งนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊คที่เราเอามาใส่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ยังไม่โตเต็มที่เหมือนกันค่ะ ยังไม่โตเต็มที่แล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆ อุ้ยมีตัวอะไรน่ารักน่ารักตรงนี้ด้วย น้องเขียดน้อย นะคะ น้องเขียดน้อยก็ เข้ามาอยู่นะคะ อ่า ดีที่ไม่ค่อยมีหอยทากเข้ามาเนาะ ถ้ามีหอยทากเข้ามาเราต้อง ทำการไป เอาเปลือกไข่มาคั่วให้มัน มีกลิ่นกำมะถันเยอะๆ แล้วเราค่อยเอามาโรยนะคะ อันนี้จะเป็นดอกทองอุไรค่ะที่แม่เหมียวเพาะนะคะ มีเมล็ดของมันแม่เหมียวก็เลยเอามาเพาะ นี่เป็นมะเขือเทศราชินีค่ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศราชินีเหมือนกันนะคะ เอาใส่อันเล็กๆนี่ไว้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกอัญชันโตมากแล้ว นี่เป็น มะละใหญ่นะคะ มะละ ใหญ่ๆ แม่เหมียวซื้อมากิน มะละฝรั่งเหรอคะเรียกที่มันไม่ใช่ขี้นกเนาะ ขี้นกมันจะเป็นอันอันเล็กๆนะคะ ตรงนี้พ่อบ้านเขาก็ ปรับใหม่แต่ก่อนหญ้าเต็มเลยนะคะ อ่าเขาก็เอาหญ้าออกไปไว้ตรงนู้น แล้วก็ เอากบมา เลี้ยงค่ะ เราเลี้ยงกบนะคะ รุ่นใหญ่ก็จะอยู่บ้านย่าค่ะ หารุ่นเล็กเราก็เลยเอามาไว้ใกล้ๆนะคะ อืม อันนี้พริกหยวกของแม่เหมียวนะคะ ผักเราก็เริ่มจะ อ่า ล่อยหลอแล้วค่ะ ที่เหลืออยู่ก็ อ่า มีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ที่เราเพิ่มเติมมาก็คือมะเขือเทศค่ะ ที่ปลูกไว้แล้วก็เริ่มเป็น ลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะมะเขือเทศของเรา แล้วก็เลยปลูกใหม่นะคะ อ่า อันนี้ แตงกวารุ่นที่สองก็กำลังจะ เติบโตขึ้นมาแล้วค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ลูกโตขึ้นมาแล้ว รุ่นแรกแม่เหมียวเก็บไปกินแล้วนะคะ อืม รุ่นแรกก็เก็บไปกินแล้ว แต่รุ่นที่สองเพิ่งโตขึ้นมานิดๆค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาโตนะคะ อ่า ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ